กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมกับแจ็คแฮกเกอร์วันนี้ผมก็จะมาสอนโกง เกม War Robots นั่นเองนะครับ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลย ผมก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผม ส่วน เปิดลิงก์มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับ เลื่อนลงมาเลยครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีสาม มันก็มี3ลิงก์เลยนะครับ ให้เรากดอันที่2ไปเลยนะครับนี่ครับ อันที่2ครับ กดไปเลยนะครับ กดถูกปะเนี่ย นะครับ เราก็รอ แป๊บหนึ่งนะครับ อ้าว เฮ้ยตกลงมันได้ปะเนี่ย ทำไมมันค้างอยู่อย่างเนี้ย นะครับ กดใหม่กดใหม่ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรารอ5วินะครับ แล้วก็กดเลยครับนี่ครับ กดข้าม นี่ครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ War Robots Mod APK บวกเอฟเฟก อะไรเนี่ยเนี่ยนะครับ ให้เรากดเอา ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับนี่ครับ มันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด เอา เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เอาเข้ามัวแล้ว นะครับให้เรากดดาวน์โหลด นี่เลยนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลย นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมานี่แบบนี้นะครับ คุณต้องการดาวน์โหลด War Robots Mod APK อะไรเนี่ย นะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผม เราก็กดดาวน์โหลดไปเลย ส่วนผมก็จะไม่ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเน็ตผมมันช้า เอ้ยเชี่ย โอ้โหสอนโหลดผิดนะครับ เชี่ยมันเข้าคนละอันน่ะ นี่นะครับถึงจะถูกเนี่ย คุณดาวน์โหลดของพร้อมแล้วคุณนาคลิกนี่ครับ ถึงจะถูกนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่เอฟเฟกต์นะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวเกมเลยนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับลงก็ขึ้น อ้าวทำไมไม่ขึ้นวะ เอาทำไมมันไม่ขึ้น นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นนะครับ ไฟประเภทนี้มันอันตราย คุณก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผม ให้คุณกดตกลงไปเลย กดตกลงนะครับ กดตกลงไปเลยนะครับ ผมก็จะไม่เข้าเกมนะครับผม เพราะว่าเน็ตผมช้านั่นเองนะครับ เพราะเน็ตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมโกงเกมอะไรหรือลงมอดเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ส่วนผมก็จะทำให้ทุกเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ถ้าผมลง วันจันทร์วันอังคารก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ชอบลงตรงเวลาเหมือนกัน เพราะเน็ตผมช้าหรือเน็ตหมดนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ